เย้ สวัสดีทุกคนเลย วันนี้ฝากบอกของแพงเลยนะก็มีคนมาถามในคลาสเกิดใหม่ไปไพศาลนะก็คือคำนี้นะก็คือคำว่าเอ๊ะถ้าเกิดว่าเราเคยคิดลบแล้วนะที่ผ่านมาเราเคยคิดลบมาแล้วอะเราก็รู้อยู่แล้วว่าเราจะได้รับผลกรรมนั้นนั่นหมายความว่าเราจะทำยังไงดีที่ให้เราให้มันน้อยลงให้ความรุนแรงนั้นมันน้อยลงข้อนี้ก็คือแพงมากนะฟังไว้นะว่าคุณไม่สามารถอันดูนะอันดูหรือว่าเลิกทำมันได้นะเพราะฉะนั้นทุกสิ่งที่คุณทำนั่นอ่ะเอ่อมันจะปรากฏก็ต่อเมื่ออะไรรู้ไหมฟังไว้นะไม่ต้องกังวลเรื่องนี้เลยขอให้สบายใจแต่ให้รู้ไว้ว่ามันจะไม่ปรากฏขึ้นจนกว่าคุณจะไปคิดมันต่อนี่เข้าใจเปล่าข้อนี้ลึกลึกและแพงมากเนาะใครแชร์ไปก็บุญมหาศาลนะลูกนะ นั่นแหละเนาะใครมีคำถามอะไรแบบนี้ก็ไปถามได้ในคลาสเกิดใหม่ไปไพศาลนะตอนนี้ไปถึงที่ภาคที่ห้าแล้วเนาะ ก็นั่นแหละนะความกระจ่างเนี่ยแหละทำให้คุณได้ตัวเบานะแต่จำไว้เลยข้อนี้แพงมากลึกและแพงมากก็คือ สิ่งที่คุณเคยคิดลบไม่ว่าจะ